สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวสำหรับราคากลางยางพารานะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ มาเริ่มกันที่น้ำยางสดณหน้าโรงงาน ดี อาร์ ซี ไม่ต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประจำวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม วันนี้นะคะ กิโลกรัมละ ห้าสิบสามบาทสี่สิบสตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ สำหรับน้ำยางสดวันนี้ค่ะ ยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ราคากลาง ห้าสิบสองบาทสี่สิบเก้าสตางค์ต่อกิโลกรัม ยางแผ่นรมควันชั้นสามชนิดไม่อัดก้อน ราคากลาง ห้าสิบห้าบาทสองสตางค์ต่อกิโลกรัม ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สี่สิบสามบาทหกสิบเจ็ดสตางค์ต่อกิโลกรัม อันนี้เป็นประกาศราคากลางเปิดตลาดประจำวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ก็มียางสี่ชนิดดังที่กล่าวมาแล้วนะคะ สำหรับราคายางท้องถิ่นชนิดไหนราคาเท่าไหร่สามารถแจ้งเข้ามาได้เช่นเคยค่ะ